สวัสดีครับ อู๋ spin nine ครับ
สวัสดีค่ะ สู้ชิงค่ะ
เราสองคนยังอยู่ที่ California อยู่นะครับ เพิ่งจบงานเปิดตัว iPhone 15 Apple Watch เก้า ไปนะครับเพิ่งออกจากงานกันมาหมาดๆนะครับ
อือหือ
ข้อมูลยังเต็มหัวกันอยู่
อ่ะเราก็เลยจะมาชวนทุกคนคุยกันนะคะว่างานเปิดตัวเมื่อวานเนี่ยพอได้เห็น product ว่า Apple เปิดตัวอะไรออกมาบ้างแล้ว เราคิดยังไงกันบ้าง มีอะไรที่เราชอบไม่ชอบก็จะมาชวนคุยกันในคลิปนี้ค่ะ
อืม อ่ะ เรามาคุยกันครับ ซื้อเคสและฟิล์ม iPhone เครื่องใหม่ต้องที่ KOAN ใช้โค้ดใต้คลิปนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ด้วยความที่บอกว่ายังอยู่ California กันเนี่ยสภาพก็คืออาจจะเหมือนกับยัง jet lag ยังได้นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ยังใช้แรงไปเยอะมาก อาจจะมีเบลอๆบ้างนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากจะมาคุยกันในตอนที่มันยังแบบยังใหม่ๆอยู่อ่ะ
อืม ยัง fresh อยู่นะครับ หวังว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นคลิปสรุปงานแล้วนะครับ
อืม
เห็นรายละเอียดทั้งหมดแล้วแหละว่าเขาเปิดตัวอะไรบ้าง รวมถึงอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิป hands on จับเครื่องจริงของ iPhone 15 ทุกรุ่นนะครับ หวังว่าคงได้ดูกันแล้วนะครับ
คลิปเธอถูกขโมยโฟกัส
<laughs>
<laughs> ถูกอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศขโมยโฟกัสไปนะคะ เราได้เห็นคอมเมนต์ทุกคน
อืม
อ่ะก็จะชวนคุยเลยว่าพอเปิดตัวออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็น iPhone ใหม่แล้วก็จะเป็น Apple Watch ใหม่
อืม
เปิดตัวออกมาจริงๆ ชอบไม่ชอบอะไรที่เหมือนกับความคาดหวังบ้าง หรือว่าไม่เหมือนบ้าง
เอา iPhone 15 ก่อนนะครับ iPhone 15 จริงๆอ่ะด้วยความคาดหวังเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่ามี
อืม
สี่ รุ่นเหมือนเดิมแน่ๆ
อือหือ
ก็คือ สิบห้า สิบห้า Plus สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เนอะก็แบ่งเป็นรุ่นไม่ Pro กับรุ่น Pro ตรงกับข่าวลือพอสมควร
ใช่
ทั้งเรื่อง ยู เอส บี ซี ทั้งเรื่อง Dynamic Island ทั้งเรื่อง Titanium
อืม
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ Apple ทำ Keynote ในแต่ละปี ทุกคนก็จะคาดหวังความตื่นเต้นอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่คาดเป็นเรื่องที่แบบว่าช่วยไม่ได้เนาะ
อืมอืมอืม
เพราะเขาทำมาหลายปีติดต่อกัน ทีนี้พอเป็นงานที่มันตรงกับข่าวลือ เราก็จะรู้สึกเหมือนกับ เออ มันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นเลย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม Apple ต้องเก็บงำเป็นความลับอย่างดีไง
เออพอมันตรงกับข่าวลือทั้งหมดอะถามว่ามันทำให้จืดไหมมันก็ทำให้จืดนะ
เราว่าจืดด้วยการที่มันเป็นมันตรงกับข่าวลือด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาจริงๆมันก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ตรงกับความคาดหวังซะทีเดียว คือเราก็มีความเข้าใจว่า
อือฮึ
iPhone 15 เนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบใหม่เอี่ยมมากๆ redesign แน่นอนทุกอย่างจะต้องใหม่หมด แต่พอออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็จะคิดว่าในแง่ของความตื่นเต้นเนี่ยอาจจะยังไม่เท่ากับที่เราคาดหวังเอาไว้
อืมอันเนี้ยเราเลยรู้สึกว่า
จริงไหม
iPhone 15 ไม่ได้ hype อย่างที่คิด
อืมอืม
อืมแต่ว่ารุ่น Pro เนี่ยเขาก็พยายามใส่ element หลายอย่างให้ hype นะ
ใช่
ก็ทั้งวัสดุไทเทเนียมที่แบบว่าเราฟังครั้งแรกก็เอ้ยคำว่าไทเทเนียมมันก็มันก็ดูหรู
มันเท่ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ใช่ๆคือเขาไม่ได้เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกแต่ว่าไอ้
<chuckles>
Watch Ultra มันใช้ไทเทเนียมมาก่อนหน้านี้แล้ว
อือหือ
แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่ทันได้คิดว่ามันจะไปอยู่ใน iPhone ซึ่งสเกลมันใหญ่กว่ามากคือวัสดุเนี่ยมันไม่ได้ mass เท่ากับ Stainless Steel หรือว่าอลูมิเนียมที่เขาใช้มานานมากอยู่แล้วพอมาอยู่ใน
อลูมิเนียม อือหือ
Watch Ultra เราก็รู้ว่า Watch Ultra ยอดขายมันไม่ได้เทียบกับ Apple Watch รุ่นปกติเลยคือยอดขายจำนวนน้อยมาก
อือหือ
แล้วก็ปริมาณของไทเทเนียมที่ใช้อะกับ Ultra มันก็ไม่ได้เยอะเลยเพราะว่าเรือนมันเล็กนิดเดียว แต่ว่าการที่เขาเอาไทเทเนียมมาใช้กับสเกลของ iPhone ซึ่งถือว่าเป็น Product ที่ขายดีที่สุดของบริษัทอ่ะมันถือว่ายิ่งใหญ่มาก
เหมือนแบบทุ่มทุนเลยใช่ไหม เอาไปเลยใช้ไทเทเนียมไปเลย
อืมอืม รู้สึกว่าจะแบบมีปริมาณการใช้ไทเทเนียมที่จะเยอะขึ้นหลายเท่าตัว เทียบกับก่อนหน้านี้ที่ Apple ไม่ได้ใช้ไทเทเนียมกับสินค้าของตัวเองสักเท่าไหร่
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะบอกว่าในความรู้สึกว่าตื่นเต้นของการเปิดตัว
อืม
iPhone น่าจะหลักๆไปอยู่ที่ Pro หมดเลย สังเกตว่าใน
อืมอืม
hands on media เนี่ยเอ่อที่จะให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปรุมใช่ไหมคะ แล้วก็จะแบบว่าถ่ายมือถือรุ่นต่างๆเนี่ยโต๊ะที่เป็น
อืมอืม อืม
iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ Pro Max ก็คือไม่เคยว่างเลย
คือเป็นสงครามอ่ะคือเอาเป็นว่าเอ่อในคลิป
สงครามแย่งชิงจริงๆ
hands on ที่เห็นนี้เนี่ยที่เราถ่ายกันมาได้เนี่ยก็คือเราต้องเรียกว่าต่อคิว แล้วก็แย่งชิงฟาดฟันกันมาได้เหมือนกัน
<laughs>
คือที่ต้องฟาดฟันเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนก็จะอยากจับสีที่ตัวเองอยากจับเนาะคือแบบเฮ้ยอยากดูหน่อยว่า
อืม
natural titanium
ซึ่งมันต้องเป็น natural อยู่แล้วอืม
มันเป็นยังไง หรือว่าแบบเอ้ยสีดำอะไรเงี้ย black titanium เนี่ยมันดำแค่ไหนหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันก็จะทุกคนทุกโต๊ะทุกสีเนี่ยก็จะถูกรุม ทั้งนั้นที่เราจับสีนี้เสร็จแล้วเราก็ยังต้องไปรุมสีอื่นต่อ มันก็เป็นความยากลำบากนิดนึง แย่งยากมากในรุ่น Pro ในขณะที่รุ่นธรรมดาที่มีตั้ง ห้า สีให้เลือกนี้เนี่ย
อะฮะ
ก็ชิลๆสบายๆอ่ะสีเหลืองเหรออ่ะสีชมพูเหรอเดินเข้าไปจับได้เลย
พอมันมีของใหม่ที่เป็นแค่สีอะมันถ่ายทอดได้รวดเร็วไง
อืม
แค่เข้าไปถึงปุ๊บแล้วก็พูดถึงสีนี้ว่านี่เป็นสีใหม่นะสีนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
มันจบแล้วไง มันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่ต้องแบบลงรายละเอียดลึกมาก
อืมอืม
พอเป็นรุ่น Pro ปุ๊บ มันก็ต้องคุยกันเรื่องอ่ะวัสดุไทเทเนียมละลวดลายต่างๆ ลายฝีแปรงที่เขาบอกไหนดูซิใกล้ๆมันเป็นยังไงเออลายแบบ brush texture มันเป็นยังไงหรือว่าอ่ะกล้องก็ต้องมาสาธิตกล้องให้ดูอีกอะไรแบบนี้มันมีรายละเอียดเยอะ
อืมฝีแปรง <laughs> brush titanium อ่ะฮะ อืม อืมอืม Action Button อะไรอย่างเงี้ยแบบคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อา
ทั้งหมดคือแบบยังไม่มีใครเคยสัมผัส Action Button บน iPhone มาก่อนก็อ่ะไปลองกดดูหน่อยเอากดแช่เป็นแบบนี้กดทีนึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปลี่ยนโหมดอย่างนี้ก็ใช้เวลากับเครื่อง
อือฮึ
Pro เยอะ ซึ่งเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงที่มีหลายอย่าง อาจจะไม่ใช่อย่างที่ใหญ่มากแบบถึงกับโห iPhone หน้าตาเปลี่ยนไปเอออย่างสิ้นเชิง แต่ว่าเออความเปลี่ยนแปลงที่มันไม่เคยเกิดขึ้นกับ iPhone มาก่อน น่าจะทำให้คนที่ใช้ iPhone ตื่นเต้นได้เหมือนกันในปีนี้เหมือนกับ่ได้มามันมีอะไรให้เล่น
ใช อืม
อืม
แล้ว Apple Watch Apple Watch เนี่ยก็จริงๆ ไม่ได้มีรายละเอียดให้พูดถึงเยอะเช่นเดียวกัน เพราะว่าดีไซน์ก็เป็นดีไซน์แบบเดิม อาจจะแบบเปลี่ยนสีตัวเรือนบ้าง แต่หลักๆ แล้วก็เราว่าทั้งสอง Product เนี้ยไปอยู่ที่ฟีเจอร์ใหม่ๆ มากกว่า
อืม ฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็พอพูดว่าใหม่ใน Apple Watch ก็ไม่ค่อยใหม่
อืม เฮ้ยมีอันนี้ไงที่น่าสนใจไง
มาก
Double Tap ไงจีบ
คือ คือจริงๆ มันก็ไม่ได้เพิ่งมีด้วยนะคือมันเป็น accessibility feature มาก่อนใน
ๆก็จริง <chuckles> อะฮะ
Apple Watch ที่เขาให้เอ่อเปิดเปิดได้ คือสมมติว่าใครอยากที่จะ control ได้ในมือเดียวอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะเปิดให้มันช่วยทำงานบางฟีเจอร์ได้อยู่แล้ว
อืม
ทำให้แบบรู้สึกว่ามันจืดเหมือนกัน พอดีไซน์ก็ไม่ได้ดีไซน์ใหม่
อืม
พอฟีเจอร์ก็ไม่ได้แบบ completely new ที่จะต้องแบบโหไป ลองให้ได้หรือว่าไปสัมผัสให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
Apple Watch ปีนี้ก็น่าจะแบบแบนๆนะ
มันแบนนิดนึง
คือคนที่ใส่ Apple Watch Series เจ็ด หรือ แปด อยู่แบบเพิ่งเปลี่ยนมาสักปี สอง ปีอะแทบจะไม่มีเหตุผลอันใดเลยที่จะต้องเปลี่ยนมาเป็นซีรีส์เก้า
ใช่ แต่เราคิดว่าโฟกัสของ
อืม
Apple ที่มีต่อ Apple Watch ในตอนนี้มันมันเกินการที่จะแบบเปลี่ยนดีไซน์
อืม
หรือว่าการใช้ลูกเล่นกิมมิคต่างๆ แล้วอย่างที่จะเห็นกันตอนเริ่มต้น
อืม
Keynote ว่าเขาเปิดมาด้วยวิดีโอ
อืม
ที่เป็นวิดีโอที่ซาบซึ้งมาก เป็นแบบผู้ใช้งานจริงของทั้ง iPhone แล้วก็ Apple Watch
อืม
ที่รอดชีวิตมาได้จากฟีเจอร์ของ Apple Watch
อืม
แล้วก็ iPhone นะคะ
มีฟีเจอร์หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเอ่อการเตือนเอ่อหัวใจเต้นผิดปกติ
อืม ใช่ Fall detection เตือนการหกล้ม Crash detection
เอ่อ Crash Detection ที่แบบว่ารอดจากรถชนมาหรือว่าเอ่อ เอส โอ เอส Emergency
Via satellite
Satellite ที่แบบไม่อยู่ในที่ที่มีสัญญาณมือถือแต่ว่าเขาสามารถขอความช่วยเหลือผ่านสัญญาณดาวเทียมได้นะคือฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยมันช่วยชีวิตคนมาทั่วโลกเลยนะคือในในวิดีโอเห็นเลยว่ามีทั้งแบบหลายชนชาติเชื้อชาติอืม
อือหือ ซึ้งมากเลยนะ เออเราก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นโฟกัสของ Apple ไปแล้ว อาจจะไม่ต้องมานั่งคุยกันเรื่องแบบอุ๊ยจะเปลี่ยนดีไซน์ของนาฬิกายังไง มันก็คงจะดิ้นอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่าเขาไปอยู่ที่โฟกัสหลักก็คือทำยังไงให้มีฟังก์ชันในการที่จะช่วยชีวิต หรือว่าช่วยทำให้สุขภาพความเป็นอยู่ของผู้ใช้งานดีขึ้น
อืม
ได้ ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็โอเคนะ
ซึ่งเราคิดว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยมันสร้างความแตกต่างนะ
อือหือ
คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ break through ที่รู้สึกว่าต้องมีให้ได้
ใช่
แต่ว่าพอมันมีเคสมันมีกรณีที่เขาเอามาเผยแพร่อยู่เรื่อยๆอะเราจะเริ่มทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะซื้อให้คนใกล้ตัวเรา อยากจะซื้อให้พ่อแม่อยากจะซื้อให้อากงอาม่าอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น choice ให้เราซื้อเป็นของขวัญ
แล้วก็
อือหือ
รู้สึกว่าเราจะอุ่นใจมากขึ้นเวลาที่เขาสวมอยู่ เขาล้มเราจะรู้เร็วนะ
อืม
หรือว่าเขาแบบอัตราการเต้นหัวใจเริ่มผิดปกติอะมันจะเตือนให้เรารู้ให้เราพาเขาไปหาหมอไปเช็คให้เร็วมากขึ้นหน่อยมันแบบมันค่อยๆซึมมาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา
อือหือ จริงๆ มันก็เป็น storytelling ที่ Apple ทำเองนั่นแหละ ทุกๆ keynote ที่จะพูดถึง Apple Watch เขาก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่าช่วยชีวิตอะไรบ้าง
อือๆๆ
เราก็เลยไม่ค่อยจะรู้สึกซีเรียสมากกับการที่ไม่เปลี่ยนดีไซน์ไม่ได้อะไรมากมายเราคิดว่าอันเนี้ยเป็นจุดแข็งของเขาไปเรียบร้อยละในเรื่องการมีฟังก์ชันสุขภาพและการช่วยชีวิตทั้งหลาย
อือฮึอือ อืมก็เป็นจุดแข็งจริงๆแล้วเราก็คิดว่ามันแข็งแรงเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆจริงๆทั้งทั้งตัว
อืม อือหือ
iPhone เองทั้ง Apple Watch เอง
แล้วจากการดู keynote เปิดตัวเมื่อวานเนี่ยเอาเป็น iPhone สิบห้า แล้วกัน
อืม
ใครควรจะอัปเกรดเป็น iPhone สิบห้า เหมาะกับใคร เป็นคำถามที่เกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว
อืม สิบห้าหรือสิบห้า Pro
อ่ะ สิบห้า และ สิบห้า Pro แล้วกัน เอาหมดเลย
โอเคเอาทั้งเอาทั้งหมดเลย
อืม
เราก็คิดว่าด้วยความที่อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะมันเป็น incremental update คือแบบมันไม่ได้อัปเดตแบบเปลี่ยน
อ่า
พลิกแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่เหมือนตอน สิบสอง ตอนแรกเราคาดหวังว่า สิบห้า จะค่อนข้างเหมือน สิบสอง
ใช่
สิบสอง เนี่ยถ้าเกิดใครจำได้มันคือเปลี่ยนดีไซน์จากมนเป็นเหลี่ยมคือแบบอันนั้นคือมัน
อือหือ
มันมันพลิกกลับไป
มันเป็นของมันเป็นการเปลี่ยนใหญ่จริง ๆ
อ่ามันพลิกกลับมาจริงๆรองรับ ห้าจี เป็นครั้งแรกมี MagSafe เป็นครั้งแรกคือมีขนาดมินิเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยคือตอนนั้นมันมีหลายอย่าง
แล้วคนทำรีวิวเหนื่อยเลย
เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> มีเรื่องให้พูดเยอะ
และเราเข้าใจว่า สิบห้า จะต้องเหมือน สิบสอง แหละ
ใช่ เราคิดอย่างนั้น
คือ มันคือรอบใหญ่คือ iPhone เนี่ยมันคือเอ่อหนึ่งรุ่นเป็นสองรุ่นที่จะเป็นที่จะเป็นรอบใหญ่ๆมาโดยตลอด
อือฮึ แต่ตอนนี้พูดแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยพอ สิบห้า มานี้เนี่ยเรื่องใหญ่ที่หลายคนพูดถึงเนี่ยคือ ยู เอส บี ซี
ใช่
อาจจะไม่ใช่เรื่องไทเทเนียมอาจจะแต่เป็นเรื่องเป็นเรื่อง ยู เอส บี ซี มากกว่าหลักๆที่เปลี่ยนเป็น ยู เอส บี ซี ทั้ง line up
อือฮึ
ซึ่งก็ overdue มากคือ late มามากคือจริงๆว่าควรจะไป ยู เอส บี ซี มาตั้งหลายปีแล้ว
นานแล้ว
ถ้าเกิดใครตามข่าวลือมาเรื่อยๆจะรู้ว่าเรามีการพูดถึงข่าวลือเรื่อง iPhone จะมี ยู เอส บี ซี มาตั้งหลายปีละแล้วก็ผิดหวังคอตกกลับไปทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้มันก็เป็นจริงขึ้นมาถามว่า ยู เอส บี ซี คุยเรื่อง ยู เอส บี ซี ก่อนก็ได้ก่อนที่จะกลับมาว่าใครที่ควรจะต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ย
โอเคอะเก็บวาง
คือ ยู เอส บี ซี อ่ะมันมันกลายเป็น standard ไปละเราเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่ะมีอุปกรณ์อื่นที่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือที่ต้องชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี
อือฮึ
แล็ปท็อปแทบจะชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี ทั้งตลาดไปละ
ใช่
เอ่อแท็บเล็ต
แท็บเล็ต
ชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี เกือบทั้งตลาดไปละอะไรเงี้ย
หูฟัง
อืมหูฟังที่เป็นแบบ True Wireless อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครไม่ได้ถือ
อืม
AirPods มาก่อนอะไรเงี้ยก็แบบเออมันต้องมีหัวชาร์จ ยู เอส บี ซี แล้วอยู่กับเราแล้วอย่างเราเองที่แบบเดินทางแล้วเราพก iPhone อย่างเงี้ยเราจะต้องพกสาย Lightning
อือฮึ
เพื่อ iPhone เครื่องเดียวนะ
จริง
คือเพื่อมันเครื่องเดียว
<laughs> เพื่อมันเพื่อแกนั่นแหละ
เพื่อมัน เออเพื่อมันเครื่องเดียวอะไรเงี้ยแล้วหลายคนเป็นอย่างนี้คือเราก็จะมี Lightning อยู่ที่โต๊ะทำงานเพื่อมันเครื่องเดียว
อืม
มี Lightning อยู่ที่บ้านที่หัวเตียง
ก็เพื่อมันอีกนั่นแหละ
เพื่อมันเครื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดใครแบบเอ้ยใหม่หน่อยอยากเปลี่ยนมาเป็น
<chuckles>
MagSafe แล้วก็ไอ้ MagSafe นั้นก็เพื่อมันเครื่องเดียวเหมือนกันอะไรเงี้ยแทนที่เราจะสามารถพกเส้นเดียวแล้วก็ชาร์จได้ทุกอย่าง
อืมมันเป็นเรื่องความสะดวกสบาย
อืมเหมือนกับ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนาะ
จริงๆก็คือเหมือนกับที่ Android user เขาพกอะคือเขาพกแค่หัวชาร์จหัวเดียวที่ชาร์จได้ทั้งแล็ปท็อปแล้วก็เอาเส้นเนี้ยมาชาร์จสมาร์ทโฟนตัวเองได้ด้วยนี้เนี่ยมันควรจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องใหญ่ของใครหลายคนมันก็มันก็เปลี่ยนได้เลยถึงแม้ว่าจะเพิ่งเปลี่ยน
เออ
iPhone มาเมื่อปีหรือสองปีหรือสามปีที่ผ่านมายังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเครื่องเก่าจนอัปเกรดซอฟต์แวร์ใหม่ไม่ได้แล้วหรือว่ามันช้าจนกระตุกแล้วอะไรเงี้ยอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนมาได้เลยแหละเพราะว่า
อือฮึ
ยู เอส บี ซี มันมีน้ำหนักมากพอที่จะเปลี่ยน
ดังนั้นถ้าคิดว่า ยู เอส บี ซี เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่แบบ อุ๊ย อยากจะได้มาตั้งนานแล้ว
อืม
ก็เหมาะที่จะซื้อ iPhone 15 หรือว่า iPhone 15 Pro
อืมแม้ว่า
ก็จัดได้เลย
แม้ว่า iPhone ที่ใช้อยู่จะยังไม่ได้กลับมาก็ตาม
อาแต่ถ้าไม่ได้แคร์
อืม
ก็ไม่เป็นไร
เราคิดว่าใช้เครื่องเดิมก็โอเค
ก็ยังโอเคอยู่
สิบสาม สิบสี่น่าจะยังใช้ดีสิบสองก็ยังน่าจะยังใช้ดี
ใช
ยก่เว้นว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกด้วยความที่สิบสองมันเป็นการเปลี่ยนใหญ่ถ้าใครพลาดไม่ได้เปลี่ยนตอนรอบสิบสองยังใช้เก่ากว่าสิบสองอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิบเอ็ด
อืม
สิบ เอส สิบ แปด เจ็ด อะไรพวกนั้นเนี่ย
คุ้มอยู่แล้ว
คุ้มอยู่แล้ว
<clears throat> คุ้มอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนคุ้ม
โดดมาถึง สิบห้า เลยเนี่ย คือมันเป็นการเปลี่ยนใหญ่อยู่แล้ว แล้วเราก็คิดว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็น issue ให้เราได้พูดคุยกันก็คือพอเป็น ยู เอส บี-C อ่ะ มันสามารถดึง Android user กลับมาเปลี่ยนได้
อา
เปลี่ยนกลับมาได้ง่ายขึ้น
ก็จริงก็จริง
เพราะว่าพอเป็น Android user อ่ะ คือก็จะมี ยู เอส บี-C มีนู่นนี่นั่นอยู่กับตัวอยู่แล้วเหมือนกัน
อือฮึ
พอเปลี่ยนกลับมามันไม่ต้องไปไล่ซื้อ Lightning ที่ราคาแพง
แล้ว Lightning ที่มีอยู่แล้วอะ สมมุติว่าเราแบบว่า เรา เราเป็นคนที่มี product Apple เยอะใช่เปล่า มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังใช้ Lightning อยู่ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีอีกแล้ว เรามีสาย Lightning ที่แบบ โอ้โฮ ซื้อไว้เต็มเลยบ้านที่ทำงาน อยู่ตามที่ต่างๆ ในรถก็มีเส้นหนึ่ง เอาไปทำอะไรดีอะ
คือยก quote ของ Apple ที่อยู่ในเว็บ Apple ภาษาไทย ที่บอกว่ากองสาย
อะฮะ <laughs>
ที่พันกันอะไรเนี้ย คือก็สายของแกทั้งนั้นแหละ
<laughs> ไม่ใช่สายของใครที่ไหน สายของแกนั่นแหละที่พันกันอยู่
<laughs> นั่นแหละ คือรู้สึกว่ามันก็คงจะกลายเป็นขยะในอนาคต เรื่องนี้เราก็คุยกับ
อืม
เอ่อ Apple เหมือนกันว่านี่เป็นจุดจบของ Lightning แล้วใช่ไหม
อือฮึ
คือนี่เป็น the end of Lightning เลยไหม เขาก็บอกว่ายังไม่ใช่เป็นยังไม่ใช่จุดจบของ Lightning นะ แค่ไม่ได้จะมี Product ที่เป็น Lightning ใหม่ เปิดตัวหลังจากนี้เท่านั้นเอง เป็นจุดเริ่มต้นของ
อืม
transition มากกว่า
อื
คือวันนี้เนี่ยแทนที่จะบอกว่ามันคือจุดจบอะ
ม
เขาบอกว่าวันนี้มันเป็นเริ่มต้นของ transition คือมันยังมี Product ที่เขายังขายอยู่ณวันนี้ที่เป็น Lightning นะ คือเขาก็ยังขาย iPhone สิบสี่ ยังขาย สิบสาม ยังขาย เอส อี อยู่
อือฮึ
ยังขาย Product บางตัวที่ยังเป็นหัว Lightning อยู่ แต่ว่า Product ที่เปิดตัวใหม่หลังจากนี้ไปอ่ะ ก็คงจะไม่ได้มี Lightning ให้เห็นแล้ว
ก็จะไม่มีแล้ว
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะค่อยๆเฟดออกเฉยๆ
อืม
อืม
อีกเรื่องหนึ่งใน Keynote ที่เมื่อวาน Apple ให้ความสำคัญมาก
อืม
แล้วเราก็คิดว่า เอ่อ มันเป็น trend ของบริษัททั่วโลกที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ แต่ Apple เนี่ยซีเรียสกับเรื่องนี้มาก ๆนั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืมอืม อืม เอ่อ เป็นเรื่องที่เราเข้าใจแหละ เป็นเรื่องที่อาจจะน่าเบื่อสำหรับใครหลายคน
อืม
เขาก็มีเทคนิคในการนำเสนอเรื่องน่าเบื่อ
ดีมาก
ก็คือใช้นั่นแหละ Mother Nature ภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไร
แม่เจ้าเอ่อพระแม่ <laughs> พระแม่ธรรมชาติ
พระแม่พระแม่ธรรมชาติ
ด้วยการแบบว่าทำเรื่องที่น่าเบื่อ เอานักแสดงเก่งๆ
อืม
มา แล้วก็เอามารับบทเป็นแบบ Mother Nature ที่จะมาดูไหนทำอะไรบ้าง
คอยจี้ถาม
รักษาสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งเราคิดว่ามัน work มากที่จะทำให้คนหันมาสนใจว่า Apple ทำอะไรในด้านของสิ่งแวดล้อมบ้าง
อืม อืม แล้วก็ไม่ได้ commit เล่นๆ คือเราเห็นหลายบริษัท commit แล้วแหละว่าภายในปีเท่าไหร่จะ Net Zero ภายในปีเท่าไหร่จะ Carbon Neutral อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไม่ได้เห็น progress อย่างชัดเจน แต่อันนี้ด้วยความที่เขาเป็นบริษัทที่เขามี keynote ใหญ่ทุกปีเป็นประจำ ดังนั้นเขามีเวลาที่จะคอยมาอัปเดตเรื่องเนี้ย แล้วเราเห็น progress ของเขานะ
อือฮึ
คือในทุกปีที่ผ่านมาทุก keynote ไม่ว่าจะเปิดตัวสินค้าตัวไหนก็ตาม เขาก็จะแบบว่าเนี่ย เอ่อ Mac เราใช้ Recycle Aluminum
อืม Apple Watch ของเรา
เนี่ย
Carbon Neutral หมดแล้วทั้งไลน์
อาคือค่อยๆมาอัปเดตให้กับเราได้เห็นว่า เฮ้ย มันมีความคืบหน้าอยู่ตลอดนะ แบบสำนักงานของเรานี้เนี่ยใช้พลังงานสะอาดทั้งหมดแล้วนะ
อืม ใช่เปิดไฟสว่างมากเลย
แต่ กลางคืนเปิดไฟสว่างมาก
<laughs> สว่างโร่ไปหมดเลย
<laughs> ทำไมไม่ปิดก็ไม่รู้ คนก็ไม่มีอยู่ข้างใน
เออ คือเราก็เลยรู้สึกว่าโทนของการเปิดตัว
อืม
Keynote ต่างๆของ Apple อ่ะมันดูมีความเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่เหมือนกับว่าเขาก้าวข้ามความพยายามจะว้าวทุกคนที่มักจะโดนว่าเสมอว่าทำไมไม่มี
อือฮึ
wow factor เลยนู่นเนี่ยเราว่า Apple ก้าวข้ามไปในระดับหนึ่งเหมือนกันนะก็คือแบบก็สนใจเรื่องนี้สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมสนใจเรื่องเรื่อง health เรื่อง safety เออจะไปในทิศทางนี้แล้วว่า
ก็คือแกไม่ต้องว้าวก็ได้อืม
Keynote ครั้งนี้มันค่อนข้างแสดงให้เห็นชัดอยู่เหมือนกัน
อืมจริงๆมันมันแบนๆมันไม่ได้มี wow factor มาสักพักใหญ่ๆเราไม่นับรอบเอ่อ
อืม Vision Pro
Vision Pro อะที่อันนั้นอยู่ดีก็ก็แหลมขึ้นมาเลยนะครับว่าแบบว่าอยู่ดีก็มี
อืม อาใช่
One More Thing แหลมขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้มีอย่างนั้นทุกรอบคือโดยรอบโดยส่วนมากมันจะคล้ายๆกับรอบปีนี้แหละก็คือมาแบบแบนๆแต่ว่าเฮ้ยมี
อือฮึ
progress ที่เขาชัดเจนเขาโฟกัสเรื่องนี้เขาแบบเขาจริงจังเรื่องนี้ก็ก็เออน่าดีใจแหละที่เขาจริงจังเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่
อืม
อย่างหนึ่งที่คิดถึงมากเลยเราก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่านะ ก็คือ Keynote แบบสดๆ แบบที่ไม่ได้อัดวิดีโอไว้ก่อนล่วงหน้า เธอคิดถึงเปล่ามันเป็นความสนุกเหมือนกันนะที่จะดูว่าเขาจะพลาดตอนไหนไม่ใช่ <laughs>
อืม เราไม่แน่ใจว่า <chuckles> เราไม่แน่ใจว่าคนที่ดูอยู่ที่บ้านน่ะสังเกตเรื่องนี้ไหม
อาเป็นไปได้
คือคือพอดูอยู่ที่บ้านน่ะมันเป็นการดูผ่านหน้าจออยู่แล้ว
อือฮึ
แต่การที่มาร่วมงานแบบ in person น่ะเราคาดหวังจะได้เห็นคน present แบบสดๆเดินขึ้นมาบนเวทีซึ่งเราทันยุคนั้นคือเราทันยุคที่เรามาใน
อืม
hall แล้วก็เห็นเขาเดินขึ้นมาเปิดตัวจบจากคนนี้ปุ๊บเดินลงปะมืออีกคนนึงเดินสลับกันขึ้นมา present เรื่องต่อไป product ใหม่ก็คือมีการดึงผ้า ที่เป็นผ้าสีดำที่คลุมอยู่แล้วบนเวทีขึ้นมาหยิบขึ้นมามีกล้องไปฉายสดๆ
อืม
demo ให้ดูกันสดๆแล้วก็แบบเราก็นั่นแหละ
ตบมือนู่นนี่อา
ลุ้นกันว่าแกจะพลาดหรือไม่เด demo นี้แกจะกดแล้วมันจะไม่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราไม่รู้ว่าคนดูที่บ้านน่ะรู้สึกไหมว่ามันแตกต่างกันตั้งแต่โควิด
<chuckles> เราคิดว่ารู้สึกเราว่ารู้สึกพอตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยทำเราถูกทำให้ชินว่าเอ๊ะมันจะเป็นวิดีโอแล้วแล้ววิดีโอมันก็เป๊ะจริงมันเป๊ะแบบเพราะก็ผ่านการตัดต่อไงแต่เราก็คิดถึงความไม่เป๊ะ
อืม อืม จังหวะ transition จากห้องนั้นไปห้องนี้ที่แบบบ้าๆบอๆที่เหมือนกับว่าโอ้โฮ
หวือหวาเออหวือหวามากๆ
ย้าย location ทีก็แบบว่า transition ของกล้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันดูดีก็จริงแต่ว่า
อืม
เราคิดว่ามันขาดเสน่ห์
มันขาดเสน่ห์ไปคือเขาทุกคนที่มาที่สื่อที่มาร่วมงานนะคะก็จะมีช่วงเวลาประมาณสองนาทีก่อนการถ่ายทอดสดคลิปนั่นแหละจะเริ่มก็คือ
อืม
Tim Cook ก็จะขึ้นมาทักทายทุกคนแล้วก็จะส่งเข้าสู่ Keynote ที่อัดวิดีโอไว้แล้ว
เขาทำอย่างงี้มาหลายทีแล้วก็คือสมมุติว่าเริ่มเที่ยงคืนตรงเมืองไทยใช่ไหมเริ่มสิบโมงเช้าที่นี่เอ่อประมาณเก้าโมงห้าสิบเจ็ด
อืม
เก้าโมงห้าสิบแปด
อืม
Tim Cook ก็จะเดินขึ้นมาโบกมือ Good morning ทุกคนก็จะเฮฮาแล้วก็แบบว่าขอบคุณทุกคนนี่บางคนเนี่ยเดินทางมาไกลข้ามโลกเลยนะ
อาวันนี้เรามีเรื่องตื่นเต้นที่จะนำเสนอ
ไปชมพร้อมกันเลยครับอะไรอย่างเงี้ย้
เย
คือ
ดูเป็นงานง่ายเนาะ
Good morning. It's It's so wonderful to be here with you at the Steve Jobs Theater. We have guests from all over the world, some who traveled great distances to be here, so thank you.
คือดูแบบมีแค่นี้แล้วก็เหมือนกับโยนเข้าวิดีโอให้ดูนั่งดูวิดีโอกันไปยาวๆเราก็แบบอ๋อนี่เรามานั่งดูวิดีโอ
ถ้า อืม
นั่งดูหน้าจอว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ ก็คิดถึงเราคิดถึงความรู้สึกว่าแล้วเราแต่เราก็มีความรู้สึกว่า
คิดถึงคิดถึง
Apple อะชินกับการทำแบบวิดีโอแบบนี้จนถ้าให้เขากลับมาทำไลฟ์อีกรอบหนึ่งอะต้องมีประหม่าต้องมีแบบตึกๆๆๆจากที่ทำทุกครั้งทุกปีอะตอนนี้ก็ต้องมีกลัวเพิ่มขึ้นแหละไม่ได้ทำมานาน
อืมอืมอืม เรารู้ว่าช่วงที่เขาทำเป็นแบบสดอ่ะเขาซ้อมแบบซ้อมหนักมาก
ซ้อมบ้าบอมาก
เป๊ะมากเพราะว่าทุกคิวมันมีความหมายทุกเวลามันมีความหมายหมดอะไรเงี้ยแล้วเขาต้องคุมเวลาให้ได้มันเป็น live performance อันหนึ่งเนอะแต่พอมันเป็นวิดีโอที่แบบ
อือฮึ
pre-record มาเขาจะพลาดกี่ take ก็ได้
ก็ได้เออเราก็เลยคิดว่าเออเราคิดถึงและไม่รู้เลยว่าจะกลับมาทำแบบไลฟ์แบบนี้ไหม
เออ เราอยากให้เขากลับมาทำ
อยากให้กลับมาทำนะคะ
อืม
มี Keynote เนี่ยมีเสน่ห์มากเมื่อวานถ้าเราไม่คุยกันถึงเรื่องความตื่นเต้นของ Product นะแต่เรารู้สึกว่าในเรื่องของ
อืม
Emotional อะได้ใจไปสองจุดหลักๆจุดแรกก็คือตอนเริ่มต้นที่มักจะพูดถึง
อือฮึ
story ของ Apple Watch ที่บอกที่เล่าไปนะคะว่ามีฟีเจอร์ยังไงบ้างหรือแม้กระทั่งใน
อือฮึ
iPhone ที่ช่วยชีวิตยังไงบ้างแล้วเขาก็ทำเป็นวิดีโอของผู้รอดชีวิตแต่ละคนน่ะ
อืม
เอามาพูดถึงแล้วใส่เพลงที่จริงๆแล้วเป็นเพลงที่เป็นไวรัลมาก่อนหน้านี้ซึ่งก็เป็นเด็กผู้ชายคน
อือฮึ เพลง Beautiful Day อือฮึ
หนึ่ง ในแอฟริกาเนี่ยร้องเพลง It's a Beautiful Day เรารู้สึกว่ามันจับใจมากเลยนะคือ production เขาดีเสมอ
อืม
จนแบบนี่มันกลายเป็นอีกหนึ่งอย่างของ Keynote ที่ตั้งหน้าตั้งตาดูว่าจะมีวิดีโออะไรที่จะทำให้เราแบบเหมือนกับกระชากอารมณ์หรือว่าทำให้รู้สึกว่าอย่างเนี้ยเรื่อง Mother Nature เรื่องน่าเบื่อกลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาได้จากการถ่ายทอด
อืมอืม ครีเอทีฟเขาเก่งจริงๆเรื่องนี้อืม
ครีเอทีฟเก่งจริง
สองเรื่องที่ใน Keynote แล้วก็สร้างเสียงปรบมือได้เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
อืม
มีแค่สองครั้งเท่านั้นเองครั้งแรกไม่น่าเชื่อก็คือตอนที่เขาประกาศว่าเอ่อ iCloud Package จะมีความจุสูงขึ้น
<laughs>
อันนั้นดังสุด
ใช
ถ้าให้วัดให้วัดเสียงปรบมือของนักข่าวที่อยู่ในหอนะดังสุด
่ ซึ่งอย่างเงี้ยจะเป็นสิ่งที่แบบว่าถ้าถ้าเป็นไลฟ์อะผู้ชมจะได้ยินด้วยไงว่านักข่าวตบมืออะไรแต่อันเนี้ยเขาจะไม่มีใครได้ยินเลย
ซึ่ง ใช่ แฟลตมากใช่ไหมนี่คือสิ่งที่นักข่าวตบมือดังที่สุดและเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเราคิดว่า
อืม
Apple เองก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้เขารอกันมานานขนาดไหน
Apple ก็แบบอ้าว ตื่นเต้นเหรอชอบเหรอ
ที่มันที่มัน top ที่สุดสองเทมาตั้งนานตอนนี้มันมีแพ็คใหญ่กว่านั้นแล้วนะแต่ของไทยยังกดไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันเอ่อรองลงมาก็เป็นไม่เชิงจังหวะแบบตบมือเฮ
<laughs> เออ อืม
เป็นจังหวะแบบตบมือเหมือนกันแต่ก็แบบมีความโฮฮาป่านิดหน่อยก็คือ ยู เอส บี ซี
อา
อืม
ก็จริงมีอยู่สองจังหวะนี้
Apple เนี่ย แบบเปิดตัวว่า iPhone 15 มี ยู เอส บี ซี แบบเขินๆอะ พูดว่าเอาเปลี่ยนพอร์ตเป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็ผ่านไปแบบเร็วๆ
ไปเร็วๆรีบ
ผ่านไปเร็วๆเหมือนกับรีบๆเอ่อถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับรีบๆเปิดพรมแล้วก็กวาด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 เข้าไปใต้พรมอะ
ๆ <chuckles> เขารู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว เขาก็บอกว่าจะไปเสียทำเวลาทำไมในเมื่อทุกคนก็รู้อยู่แล้วอะ
ไม่ไม่ขยี้ไม่ขยี้ใดๆ
ไม่เออ ไม่รู้จะขยี้ไปทำไมอะเนาะ
อืม เออแต่บรรยากาศในหอโฮฮาป่าประมาณนี้
อืม
สองจังหวะเองจังหวะที่อื่นๆเหลือๆนี่ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มี ไม่มีมีก็แค่หัวเราะตอน
นิ่ง
Mother Nature ว่าแบบเอ้ยมันมุกดีนะ
ๆนิดหน่อย
ทิมคุกแสดงแข็งมาก
อืม <laughs>
<laughs> แต่ดีขึ้น เออ ดีขึ้นแต่ก็ยังแบบ ยังดูแข็งๆอยู่ แต่ แต่เราชอบโดยรวม
อืมอันนี้ก็เป็น reaction จากเราสองคนอะแบบสดๆร้อนๆแบบ fresh fresh เลยว่าแบบเฮ้ยเพิ่งจบจากงานมารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็เอามาแชร์ในมุมที่หลายคนอาจจะไม่ได้เห็นจากการถ่ายทอดสดหรือว่าจากการที่เราไปจับเครื่องจริงมานะครับเร็วๆนี้รีวิวฉบับเต็มของ
อืม
iPhone มีให้ติดตามอย่างแน่นอน
แน่นอน แน่นอน
อาจจะยังไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเราตอนนี้เอ๊ะหรือว่าอยู่แล้วก็
เฮ้ย
รอติดตามนิดนึงนะครับเร็วๆนี้ทางช่องเลย
ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าที่เมืองไทยนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ